ทำไม การหายใจ work เรื่องแรกก็คือ มัน Wim Hof Method เนี่ยที่เมื่อวานเราสอนกันมันจะมีเดี๋ยวทวนก่อนนะมันจะมีตอนที่เราหายใจเข้าออกถูกไหมเป็นหายใจแบบ
อืม
yogic breath เนี่ย fully in fully out จำได้ไหม
อืม
แล้วจากนั้นช่วงสุดท้ายเราเขาจะหายใจแบบ
Fast breathing
fast breathing ถูกไหมบาซิก้าถูกไหมตอนที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนแรกก็คือ การที่ fully in fully out เนี่ย ความเป็นด่างในเลือดจะพุ่งสูงขึ้นคือเลือดจะเป็นด่างไอ้ที่เมื่อกี้แปะรูป Wim Hof อะถ้าไปดูหน้าจอเขาจะเห็นเลยว่าค่า pH ในเลือดอะสูงขึ้น
อืม
ทีนี้พอ pH ในเลือดสูงขึ้นเนี่ยครับ มันจะทำให้ความสามารถของร่างกายเนี่ยที่จะอักเสบเพราะว่าเวลาที่เราอักเสบเนี่ย คาร์บอนไดออกไซด์สะสมถูกไหม
อืม
แล้วมันจะเกิดวงจรที่ทำให้มันเป็นกรดถูกไหมเป็นไพรูวิกเป็นแลคติกเป็นกรดแล้วมันอักเสบถูกไหมพอ
เลือดเป็นกรด อืม อืม อืม
pH ในเลือดสูงขึ้นเนี่ยตรงนั้นไม่เกิด
อืม
ถูกไหมครับเพราะคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย มันลดลงด้วยจาก fully in fully out ทีนี้จุดนี้เนี่ยเป็นจุดแรกแต่ก็มีฝรั่งที่เขาไม่เข้าใจตรงเนี้ยเขาไปบอกว่าเอ้ยไอหายใจแบบเร็วๆตรงนั้นเนี่ย มันคือ hyperventilation hyperventilation น้องโบรู้ไหมมันคืออะไร
เป็นโรคหอบ
ใช่ hyperventilation คือเกิดจากหลายอย่างนะครับ hyperventilate คือ
อืม
ร่างกายเนี่ยอย่างบางคนเขาเป็น anxiety เป็นวิตกกังวลถูกไหม
อืม อืม
ร่างกายมันเหมือนระบบการหายใจอ่ะ
เป็น panic อะ panic disorder อืมมันตื่นเต้นอะ
มัน panic มัน เหมือนมันคล้ายๆหมาเนี่ยมันตื่นเต้นแล้วออกซิมันเรียกว่าเป็นเหมือนหายใจแค่เนี้ยเดิมสมมติเราหายใจแค่นี้นะแต่ถ้าแบบหายใจแบบ fully in มันหายใจแค่นี้ปกติคนเราหายใจแค่นี้ถูกไหมครับคนที่เขาหายใจเขาหายใจแค่นี้ แล้วพอหายใจแค่เนี้ยนานๆออกซิเจนมันน้อยคาร์บอนไดออกไซด์มันเยอะถูกไหมพอคาร์บอนไดออกไซด์มันเยอะขึ้นปุ๊บเนี่ยมัน เกิด ทำให้สมองเนี่ยอยู่ในภาวะที่ ทำงานได้ไม่เหมือนเดิมเขาจะรู้สึกว่า หัวมันวิงวิงอ่ะ
เมื่อก่อนโบเคยเป็น
เคยเป็นใช่ไหม
เป็น
หัวมันวิงวิงเนาะหัวมันวิงวิงแล้วก็เกิดไอ้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นไอ้ตัว
อืม
อันนี้เนี่ยถ้าไม่หายใจแบบ Wim Hof นะง่ายๆครับแค่หายใจช้า
มันเหมือนกับเราขึ้นไปพูดบนเวทีแล้วเราช่วงแรกแล้วเราตื่นเต้นอะแล้วหัวใจเต้นเร็วแล้วหายใจเร็วอะมันอย่างนั้นเลยแล้วมันจะรู้สึกปวดหัวมึน
ๆใช่ ใช่ อืม
มันต้องเลยต้องหายใจเข้าลึกออกยาว
คือคนที่เป็นอย่างเงี้ยครับคือมันเกิดจากความเครียดอะไรก็ได้ ทั้งภายในและภายนอกบางทีไปพูด
อืม
บนเวที
อืม
แล้ว ความ intelligence ของเราเนี่ยโจมตีเราเอง
อืม
คือเราเครียดเรากังวลไปเองถูกไหมภายในอ่ะเราสร้าง
อืม
stressor ให้กับ
อืม
ร่างกายเราเองจน
ใช่
การหายใจเราเปลี่ยนไป ทีนี้ ไม่ว่าจะเป็น anxiety เป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีหายใจอย่างเงี้ยวิธีแก้ง่ายนิดเดียวคือหายใจเข้าลึก ช้ายาวเบาสบายแล้วหายใจออกให้ยาวที่สุด ตัวนี้เป็นหยินนะเดี๋ยวตัวนี้จะสอนพรุ่งนี้ตัวนี้ไม่ใช่ Wim Hof นะครับตัวนี้ช่วยฟื้นฟูร่างกายได้ดีมากช่วยแก้ anxiety ได้ทีนี้อันนี้อันแรกคือความเป็นกรดเป็นด่างของเลือดเนาะอันที่สองก็คือเขาพบว่าตัวหนึ่งก็คือตัวอะดรีนาลีนขึ้น อะดรีนาลีนขึ้นตอนไหน อะดรีนาลีนเนี่ยมันคือฮอร์โมนที่มันระบบของร่างกายที่เขาเรียกว่า fight or flight โบเคยได้ยินคำนี้ไหม fight คือตอนที่ร่างกายต้องการต่อสู้เช่นอยู่ดีไฟไหม้บ้าน
อืม
แล้วแบกโอ่ง
อันนั้นขึ้นสูงมากอยู่ดีๆก็แบกองค์ได้
ถูกไหมเพราะว่ามันคือ survival hormone
อ่า
ถูกไหมมันคือ survival hormone คือมันเป็นพื้นฐานของมนุษย์นะครับที่ เขาอยากจะมีชีวิตรอดพื้นฐานของสัตว์อะไรก็ได้เมื่อเราโดนโจมตีด้วยอะไรที่มันเครียดเกินไปเนี่ย
อืม
มันตัวนี้มันจะออกมา
อย่างเมื่อก่อนนี้บอกเข้ายิมบ่อยๆเล่นเวทอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกมีความสุขมันคืออะดรีนาลีนเหมือนกันไหม เขาบอกว่าอะดรีนาลีนหลั่งอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยหลายๆอย่างนะหลายๆอย่างคืออะไรที่เรา เป็นความเครียดแต่มันยังเป็นความเครียดที่ควบคุมได้อะพอนี้ออกเข้ามาแล้วมันจะเกิดผลกระทบหลายๆอย่างเป็นความรู้สึกสดชื่น
อ่า
สร้างได้ไปถึงพวกโกรทฮอร์โมนพวกอะไรพวกนี้เลยมันกระตุ้นหลายๆอย่างกระตุ้นการสร้างใหม่ของเซลล์ได้หลายอย่าง
อ๋อ อ๋อแต่มันคือ survival hormone นี่แหละ
แต่ถ้าเยอะไปตัวนี้ก็คือตัวอย่างถูกไหม
อ่า
เยอะไป longevity จะต่ำลง
อื
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ฝรั่งยังพูดไม่ถึงแต่เดี๋ยววันนี้จะพูดให้ถึงแล้วถ้าคุณทำ
ม
Wim Hof เนี่ยคุณต้องเคลียร์ด้วย อาบน้ำเย็นนะ ไม่งั้นตัวร้อนของคุณจะเกิน สุขภาพมันจะแข็งแรงตอนนี้แต่ว่า อายุไขไม่รู้นะมันอาจจะไปทำให้เซลล์ burn เร็วเพราะ cycle มันเยอะมากเพราะฉะนั้นของเขาอะ complete แล้วนะครับแต่คนที่เอาไปทำผิดอะเดี๋ยวมันต้องระวังนิดนึง ทีนี้อะดรีนาลีนก่อนพออะดรีนาลีนมันเกิดขึ้นมามันทำให้ เนี่ยพวกไปยับยั้งพวกไอโปรตีนที่มันเป็น mark ของ inflammation ทุกตัวเลย มันจะลดลงเห็นไหมระหว่างไอตัว คนที่เขาฝึกกับเขาไม่ฝึกเนี่ย mark คนที่ฝึกสีแดงเนี่ยไอพวกโปรตีนที่เป็นการอักเสบเนี่ยมันลดลงทั้งหมดอย่าง significant นะครับ อันนี้คืออันที่2เขาเลยพบว่าตัวการหายใจแบบ Wim Hof เนี่ยนอกจากปรับความเป็นกรดด่างของเลือดได้ มันยังทำให้ ร่างกายของเรามีระบบ immune ที่ฉลาดมาก มันเหมาะกับยุคนี้เนาะที่เราต้องต่อสู้กับไวรัสที่เราไม่รู้จักยังไม่คุ้นเคยนะ ประมาณนี้นะครับ